ครับเมื่อคืนนี้ที่มอเตอร์ไซค์มันชนท้ายรถเก๋งนะครับ
คือผมได้ยินเสียง ทีแรกก็นึกว่าเอ๊ะรถยางแตกหรือเปล่าก็เลยลงมาดูพอสักพักได้ยินเสียงรถหวอมาหลายคันแล้วเราก็เอ๊ะ
อ่า อืม
ไม่ใช่แล้วก็เลยลงมาดูดีกว่า
อืม
แต่เหตุมันก็เกิดขึ้นไปแล้ว
อืมเกิด
เห็นร่างเขานอนอยู่
ก็คือ มอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถเก๋งเนาะ
ใช่ เป็นมอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถเก๋งครับ แต่เราก็ว่าตรงเนี้ยเส้นเนี้ยมันมืดด้วยแหละ
อ๋อถนนมันมืด
เรื่อง ใช่แล้วก็มันกลางคืนก็ได้ยินเสียงเด็กแข่งรถกันบ่อยเราก็ไม่ค่อยได้อะไรหรอก
อ๋อมาบ่อยใช่ไหม
ใช่แต่เมื่อคืนเสียงมันดังมากเราก็เลยรีบลงมาดู
อืม
เนี่ย
ปกติจะมีได้ทุกวันหรือว่าทุกอาทิตย์ไหมรถมาลองรถกันเนี่ย
มันก็อาทิตย์ สัปดาห์ละประมาณครั้งสองครั้งอ่ะผมว่า
สัปดาห์ละครั้งนะ
ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยประมาณเนี้ยแหละ
วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเยอะหน่อย
ประมาณเนี้ยแหละ เยอะหน่อยใช่
แล้วจากเหตุการณ์ที่เฮียดูกล้องแล้วเป็นไงครับ
กล้องก็ เด็กแข่งกันมาตามภาษาวัยรุ่นนั่นแหละครับ
แข่งกันมา วัยรุ่นนะก็เสียหลักไปชนท้ายเขา
ใช่ใช่ครับ